สวัสดีมิตรรักชาวเกมมิ่งทุกท่าน คุณพร้อมที่จะปวดหัวไปกับผมแล้วหรือยังกับ NB M เจ็ดเก้า ก็กราบสวัสดีมิตรรักชาวเกมมิ่งทุกท่านอีกครั้งนะครับ คือ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ แล้วก็ อย่าพูดยังไงเดีย เสียง พูดณตอนนั้นที่ผมอัดคลิปอะมันหายนะครับ ผมไม่ได้ใจเป็นเพราะว่าอ่าคลิปก่อนหน้านี้มันครบหนึ่งชั่วโมงแล้วหรือเปล่านะครับ เลยมันตัดคลิปไปนะ ผมก็อัดใหม่นะครับ แล้วลืมเปิดเสียงไมค์ตัวเองหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ได้ใจเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น ขั้นตอนไปแล้วกันนะครับ คือตอนนี้ไอ้น้องแม็กอะในเคนนะ น้องในเคนไอ้ลูกไก่เนี่ย น้องมัน on เนาะ คือเป็นช่วงเวลาของที่น้องมัน on ประจำอยู่แล้วนะครับ คือ น้องมาทำงานนะณตอนนี้แต่ว่ามันเป็นช่วงที่น้องพักพักเบรกนะครับ ก็เลยทักหาน้องดูว่าน้องจะว่างพอที่จะมาช่วยผมได้หรือเปล่าเนาะ ก็สรุปว่าน้องเขาไม่ว่างนะครับ ก็เลยไม่เป็นไรเนาะ ก็กะไว้แล้วแหละว่าน้องไม่ว่าง แต่เผื่อน้องเพิ่งบะเพิ่งพักเบรกอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยเห็นไหมน้องเขาไม่ว่างเนาะแค่เข้ามาดูบ้านนะครับ ผมก็แบบสักคิดหนึ่งหน้ามาช่วยผมหน่อยอะไรเงี้ย เออมันมาห้าตัวอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ทักทักหาน้องเขาต่อเนาะ เพราะผมมีในสองตัวนี้มันออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า คือจริงๆแล้วมันกระตุกนะครับ คือ ตอนผมเล่นนะนะ มันรู้สึกว่ามันเข้าทิศทางไม่ค่อยจะได้เนาะ แต่พอมาดูในคลิปแล้วมันก็ลื่นดีนะครับ ก็เนาะ ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้นะตอนนั้นเนาะ ดูดิดูผมยิงดิ คือผมพยายามลากขึ้นหัวนะครับ มันไม่ยอมขึ้นหัวให้เนาะ แล้วพอลากขึ้นหัวได้แต่มันก็ไม่โดนนะครับ เออตอนนั้นผมหัวร้อนมากก็เลยนะ ใช้ยูซี่ยิงไปเลยเนาะ อืม เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง เห็นไหมมี เอ็ม โฟร์ มีปืนหนักนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ไม่ธรรมดาเลย ลองดูแล้วกันนะครับ อืม ดูดิ เอ็ม โฟร์ สองสามกระบอกนะครับ แต่ของผมเต็มเนาะ ผมก็เลยไปเคลียร์ของทิ้งไว้ก่อน แล้วก็กลับมาเก็บศพอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นผมก็ อ่า บินกลับไปบนฝั่งเนาะ แล้วที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นนะครับ คือสรุปไอ้น้องแม็กมันมานะ เออ ลูกไก่อ่ะ มันมาหาผมนะครับ คือน้องมันยอมแบบว่ายังไงอะแอบเล่นอะคือทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยนะ เออ แล้วมาหาผมที่ฝั่งแต่ผมไม่ได้ดูใน map นะครับ ก็เคลียร์ของอะไรเสร็จแล้ว มาเจอน้องมันอยู่ตรงหน้าประตูทางเข้า อ่า ในนี้พอดีเลยเนาะ ในเกาะ อืม ก็ให้น้องมันไปเก็บของที่เหลือนะครับ แล้วผมก็เอาของไปไว้ที่บ้านนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไป หาทำเลสร้างบ้านใหม่นะครับ เพื่อจะย้ายถิ่นฐานนะครับ คือตรงนั้นคนรู้เยอะแหละ เออ เนาะ คือแบบ <tsk> ปลื้มเลย ปลื้มเลย ดูดิ นี่แหละเขาเรียกว่าทีมที่ดีนะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับ ทำงานอยู่แท้ๆยังแบบ เออ มาช่วยนะ ก็ระหว่างทางที่จะไปสร้างบ้านใหม่นะครับ ผมก็เอาระเบิดมาไล่เลดหลังเล็กๆไปด้วยเนาะ เพราะระเบิดน้ำมันมันเหลือนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ครับเองด้วยนะครับ ได้มาจากเขาทั้งนั้นนะครับ แล้วดันมาเจอบ้านหลังนี้เราจะเป็นยังไงต่อเลยเราไปดูคลิปต่อเลยดีกว่านะครับ
หรือว่าไอ้บ้านนั้นว่าไอ้บ้านที่มามาเดทแล้วนะมาเตือนแล้วนะไอ้ไอ้บ้านเอคีว่ะ
ก็สรุปว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เอาระเบิดมาแจกพวกผมนะครับ เอ่อ ตอนรอบแรกเลย ตอนที่ผมยังไม่ ได้เข้ามาเล่นอ่ะ ที่น้องเขาโดนเลดกันนะครับ และน้องเขากันกันอยู่สองคนเนาะ อืม แล้วก็เป็นพวกเดียวกันที่ผมไปยิงเขามันเกาะด้วยนะครับ
บ้านเนี้ยยากบอกนี้ยาก
ถ้าเรามี ซีโฟ มันไม่ยากหรอก
ต้องมีต้องมี
<laughs> แต่ตอนนี้เราไม่มี
ต้อง โอ้ยสัตว์เอ้ยกูกำลังฟาร์มอยู่ว่าสองตัว
ไม่ร่วงสักทีวะ
สามตัวสามตัวสามตัว
เออสามตัวสามตัว
ผม เจ็บตัวนึง
เฮ้ย แม่งยิงไม่เข้า damage ไม่ขึ้น เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง เดี๋ยวพี่วางเตียงให้แม็ก
นั่นแหละครับ คือน้องแม็กมันโดนยิงหลังเนาะ น้องมันกำลังฟาร์มอยู่เลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดูหลังเนาะ ส่วนผมเองก็นั่งกินมาม่าอยู่เนาะ เออ นั่นแหละ ก็โดนยิงหลังไปนะครับ ผมก็เลยทำแคมป์เนาะ แล้วก็ให้น้องมันมาใหม่นะครับ ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวเล่น กับพวกเขาซะเลยเนาะ อีกอย่างหนึ่งระเบิด ก็ไม่ได้เสียเนาะ แค่เสียตรงที่อยู่กับน้องแม็กไม่กี่ลูกนะครับ ได้ที่สำคัญกว่านั้นคือเป็นระเบิดของเขานั่นแหละ เออ ก็ถือว่าเอาระเบิดมาคืนเขาแล้วกันนะครับ จะเป็นยังไงต่อเราไปดูคลิปต่อเลยดีกว่า
โอ้โห มันเข้าบ้านแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บของมา แม็ก รอไหลไหลเข้าไปแม็กเรื่อยๆไหลเข้าไปเรื่อยๆ ช้าๆ ไม่ต้องรีบ
ไอ้นั้นโง่คน เตะ
สวยลอยเข้าไปลอยเข้าไปลอยเข้าไปเรื่อยๆเจอที่นอนมันยิงที่นอนมันทิ้ง เออ
สวย
สวยเข้าไปลอยเข้าไปลอยได้เปิดลอยเข้าไปเรื่อยๆ ไอ้เหี้ย
ตีเปิดละ
ผมผมเล่นนอกข้างหลัง
เย้
ข้างนอกมีตัวข้างนอกมีตัว
ตีมานี่ตีตีมันมานี่
ข้างนอกมีตัวข้างนอกมีตัว
ข้างล่างมีตัว
ไปพี่ เดี๋ยวผมไปดูเฮ้ยตัวนี้นี่หว่าตัวต้นเกมยูซี่อ่ะ เราไปดูก่อน อืม เดี๋ยวรอมันเล่นหน้าบ้านมันอีกที ได้อยู่เดี๋ยว
ชื่ออ๋อนี่ไง
ลังลังลัง
เฮ้ยตี
ไหนอะ
ตีปวดตัวเร็วปวดตัวก่อน
ตรงไหนอยู่ไหน
ไม่ต้องไม่
สีนโดนตรงไหน
ไม่รู้ผมไม่เห็นตรงหลังผมเมื่อกี้มันยิงตรงไหนไม่รู้
เอาอะไรวะ นี่ไงยิงตรงไหนล่ะเนี่ยตรงไหนล่ะ
เดี๋ยวพี่เอาปืนให้ โทษโทษโทษผมไม่เห็นผมมาตั้งบน
อืม ไม่เป็นไรนี่กางเกงเหล็ก
คือเขาไม่ยอมออกมาเล่นนะครับ ยึกยักยึกยักกันอยู่ได้ ผมก็เลยตัดสินใจให้น้องซีนมันกลับไปคาบไดมานะ คือกะจะหลีกแคมป์ด้านหลังเขาเลยนะ แบบให้เขาตกใจเล่นเผื่อเขาจะออกมานะครับ
โอ้ยมันเก็บศพแล้วอะ
อืมตัวผมอ่ะ
มัน ศพพี่อะดิ
ตัวผมมันเก็บยัง
ไม่รู้
ไปดูหลังหินนะใกล้ๆตกใกล้ๆตรงหิน
จะหวังจะได้เก็บ
ใช่พี่แม็กไฟ พี่ว่ามาเลย
ไม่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 รู้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปดูพี่มีพี่ยังยังเซตพี่ยังอยู่ใจเย็น
นั่นแหละครับ คือก่อนหน้านี้ผมโดนยิงตายไปเนาะ ไม่ได้อัดคลิปนะ นั่งกินมาม่าอยู่พอดีเนาะ เออ เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อ เราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ
แม็กแม็กดู กดกดมันไว้หน้าบ้านนะแม็กแม็กกดไว้นะ
หมดกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
ได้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  ไอ้เหี้ยกระสุนกูไม่มีกระสุนพี่ไม่มีเลย
เมาส์
ดูดิ เร็วๆมันจะเก็บของ
โอ้โหไม่มีของเลย ยิงเลย กำลังเกิด
กระสุนในที่เอาเก็บไปทัน เฮ้ยหลังหลังหลัง
อย่านะอย่านะ
สีที่พี่คันคันปืนมาอยู่ฝั่งนี้นะฝั่งบ้านมันข้างหลังนะ แล้วพี่กดตัวเกมรอไปไม่มีกระสุนด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ยังมีสี่เมตรเอง อุ้ยอุ้ย
สวย
เอ้า
มัน เรื่องมันก็
พี่กินได้พี่กินได้แน่นอน
ทีมแข็งไว้เอาไปผมไปล่อให้ผมไปล่อให้สวย
ไว้ มามาเอาปืนดิ โอ้โหกูดาวสิบวิ
มันออกมันจะออก
เอ้ยมันออกมาเลยถ้ามันออกอะถ้าถ้าถ้ามันออกมา
สามตัวแล้วพี่สามตัว
เอ้ยมันออกมาเลย
สามตัวเลยกัน
ให้มันออกมาเลย ขอให้มันออกมานี่ไม่ใช่มันเล่นโผล่ยึกยึกยึกยักอยู่เสียลากูอะ เที่ยวโผล่ยึกยักยึกยักอยู่ไม่ออกสักที กูมาเล่นถึงหน้าบ้านมึงนะเนี่ย อุ้ยอีเหี้ยสไนเต็มหัวกูเลย
อยู่ไหนอะ
อยู่ในประตูประตูไม่ต้องสนใจอยู่ในประตู
หมดไหม
ประตูมันบั๊กอะมันโอ้โหพี่มันมันเปิดพี่มองไม่เห็นเลยมันเปิดต้องซูมเปิดกด red dot อะ กดซูมเข้าไปอะจะเห็นอะ
เติมอะไร
พี่บอกให้เองมาครบหน้าพี่จะไปเปะระเบิดด้านหลัง แล้วเองบอกไปรีเลือดแล้วเองก็ไปขึ้นบันไดหนุนไปขึ้นอะไรอยู่นู้น
เฮ้ยแหลกแหลก
เป็นไงตัดเป็นไงตัดเป็นไงสัตว์ สะดุ้งไอ้เหี้ยสะดุ้ง
พี่ดูไว้เดี๋ยวพี่ไปมาพัน
วันนี้พี่ทำบล็อกกัน
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมพร้อมผมจะเฮ้ยเหี้ยกระสุนเรือน้อยนี่หว่าสามสิบ
ยังยัง
ไม่ต้องยิงมันเยอะไม่ต้องยิงมันเยอะแค่ยิงกดนัดสองนัดพอ ยิงแล้วมันตายเราก็ไม่ได้ระเบิดเราไม่ได้อะไรอยู่ดี พร้อมแล้วนะจะแปะแล้วนะ
อุ้ยอุ้ย นี่โอ้
อืมอืมอืมกูจะได้แปะไหมเนี่ยสรุป
แปะแปะเลยแปะเลย
อย่ามันออกมานะ แม็กเปลี่ยนเองเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ฝั่งนี้ เปลี่ยนตำแหน่งด่วนเลยเองอะ เปลี่ยนตำแหน่งมาครบด้านบนหอคอย ไอซีนกดไว้อย่ามันออกมาไอเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวพี่
อย่ามันอุดพี่เด้อ อ๋อมีของในเตาอยู่นิดหน่อย
สวยตีนไอตัวนี้นี่หว่าไอเหี้ยไอพวกนี้ ไปกดมันอ่ะบ้าน
พวกไหนล่ะ เดี๋ยวมันออกมานะพี่เก็บของอยู่นะ
เอ้ยเพิ่งเจละแม่ง
พวกไหนอะ
เอ๊ะ ตัวนี้ตัว ที่มันมันเล่น บ้านเราอะพี่มันที่มันมาเดทตอนแรกแล้วก็ได้ของอะ
อ๋อที่ตัวเองได้ของอะนะที่พี่ไม่อยู่อะนะ
ได้
อ๋อ
ก็ขนาดผมเอาระเบิดไปแปะแล้วเขายังไม่ออกมากันเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเขาเริ่มเล่นปืนเดวิดนะ เออก็ผมก็เลยกลับนะครับน่าเบื่อนะไม่ออกมาไม่อะไรสักอย่างหนึ่ง คือเนาะอืม น่าเบื่อนะครับก็เลยกลับมาเนาะ อ่าแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำ อ่าที่ที่เรียกแอร์นะคือน้องซีนมันจะเรียกแอร์นะครับ น้องมันติดลมนะครับอยากอยากเอ่อยังไง อยากยิงคนเล่นต่อนะครับก็เลยจะเรียกแอร์เรียกคนเนาะ อืมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูดีกว่า
อ่ะตกแล้วเออตกแล้ว
ให้มันไปให้มันรู้ไปเลยว่าบ้านว่าบ้านเทพเจ้าอยู่ตรงนี้
เทพเจ้าด้วยนะ จบ เนียนปะเออยู่ไหนวะ แออยู่ไหนอะ <laughs> เอารอกดแล้วนะ
เห็นเลย เดี๋ยวค่อยเปิด มานัวก่อน
เฮียมาอยู่ไหนวะเนี่ย
มาในเตาเลยน้องพี่ก็ในเตาอย่างเดียวเลยจังหวะนี้
แค่นี้เหรอ
ด่า ว่าดอ สีโฟกูอยู่ไหน
มันยิงได้กี่ครั้งอ่ะ
ผลสรุปไม่มีใครมานะครับ แล้วที่เจ็บไปกว่านั้น ดูดิแอร์ ได้อะไร โอ้ my god What? What the fuck? ก็หลังจากนั้นผมก็ออกเกมไปเนาะ เออแล้วก็น้องมันทักมาว่าบ้านโดลินะครับตอนนี้กำลังเข้าเกมเนาะเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกัน
อุดคนเดียวจะได้ไหมเนี่ยผม
อุดได้อุดได้อย่ากดซ่อมก่อน มาเลทต่อป่ะ
ไอ้โอ้ยไอ้พวกบ้านนั้นพี่ไอ้พวกบ้านที่เราไปกวนมัน
โอเคโอเค ได้ได้ได้เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง
ทำไมอุดบัก นี่ กูเพิ่งพูดเมื่อกี้นี้เอง โอ้โห
อยู่ฝั่งไหน
ตรงหน้าประตูนี่เลยผมจะเปิดปียิงเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวไอ้บ่าว ห่วย รอเป็นหนึ่งเดี๋ยวพี่อ้อมดีกว่าว่ะเดี๋ยวพี่อ้อมดีกว่า
พี่พี่เดี๋ยวผมรอให้
มาสามตัวใช่ไหม
ใช่
เองลองลองส่องดูดิส่องดูว่ามันไอ้นี่
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยว
เอาป้อมลูกซองลากไปดิน้อง
หนึ่งสอง สี่พี่สี่สี่
อ่าอ่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมีเตียงเดียวด้วย เตียงในบิว ทำเตียงไว้หมด เออสวย เออ เดี๋ยวออกไปช่วย
ฮัลโหลทำอะไรกัน
โดนเลดโดนเลด
บ้านโดน มันอยู่ฝั่งไหน
มันอยู่อยู่ตรงที่ร่อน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 เองหลังเองที่ร่อนที่ร่อน
เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืมจบเลย ไม่เป็นไร
มันเอาอะไรมา
เหี้ยพี่เตียง แม่งเตียงกูดาวอีกโอ้
มันอยู่ไหนแล้ววะ
ฮะ
มันอยู่ตรงที่ร่อนนั้น
แม็กเข้าเกมมายังน้อง
มันเอาอะไรมา เอาบ้องมาเลย
ไม่ไม่ไม่ได้ได้ได้
โอ้ไอ้เหี้ยเอาใจเรามาลีด
เฮ้ยจะแตกแล้วเฮ้ย
มากี่ตัว
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงแล้ว
เออเก็บตามว่ะ
เซ็ตหายไปไหนหมดน่ะ
ยังเหลือตัวหนึ่งเด้อเร็วๆออกมาเร็วๆพี่พี่
สี่สิบวิ
พี่ ออกพี่ไปเก็บของไม่ได้เร็วๆ
ไปเก็บ
ผมยังเข้าเกมไม่ได้เลย
พี่แม็ก โอเคโอเค ยังมีเตียงเดียวด้วยมือ เดี๋ยวผมออกไปอุด
เร็วๆของ มันเก็บไม่ได้เร็วๆ มันน่าจะเหลือตัวเดียวแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้
เออเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไปเก็บของตัวเปล่ากัน
พี่โคบไปนะ
เดี๋ยวพี่ปิดเอาปิดศพมันก่อน ดอยพี่ล่วงเร็วๆพี่ล่วงยิงจากไหนวะ อ๋อข้างบนข้างบนเร็วๆออกมาเร็วเดี๋ยว
อยู่ข้างบนไหนอยู่ข้างบนไหน
นี่นี่บล็อกหลังนี่บล็อกหลัง ซีนอ้อมซีนซีนอ้อมอ้อมอ้อม
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
สวย
สวยสวยสวยดึงหน่อยดึงหน่อยสิ
แล้วก็จะมีศพอยู่ในบล็อกนี้หรือหรือหรือศพหรือบล็อกเดี๋ยวพี่รื้อเองก็ได้
ไม่ โอเค
นี่อ่ะปืน เอ็มโฟร์สี่ห้ากระบอกเลย
อ๋อพี่อุดจบไว้
ชินพี่บอกให้ทำเตียงให้พี่เห็นไหมล่ะ
ไม่เตียงโดนหมดพี่เตียงผมก็โดนเหลือเหลือเหลือเตียงเดียว เหลือแค่ข้างใน เออพี่เดี๋ยวผมทำให้
ก็หลังจากนั้นนะครับ มายิงบอสที่เกาะต่อเนาะเออมาหา ซี โฟ หน่อยเนาะยังไม่มี ซี โฟ เลยนะครับ ยังขาดแค่ ซี โฟ อย่างเดียวเนาะอืมแล้วบังเอิญว่าเซิร์ฟ มันกระตุกนะครับคือไม่รู้เป็นอะไรเนาะมาที่เกาะที่ไรมันชอบกระตุกนะครับ ก็กลายเป็นว่าไอ้น้องซีนกับไอ้แม็กโดนยิงนะครับโดนยิงตายไปชื่อมันก็ขึ้นเนาะ อืมพอชื่อขึ้นปุ๊บคนในเซิร์ฟก็จะเห็นเดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อเรามาดูกัน
ไหนแล้ววะ
ชื่อมาเต็มเลยนะตอนนี้
เออไอ้พวกนี้
หยุดหยุดหยุด
ไอ้พวก เราอ่ะ
หยุดยิงบอสก่อนพี่มันมันมาครั้งข้างหลังแน่นอน
อ่า อ่า
มีตัวมีเครื่องร่อนบอกว่าถ้าไม่มีดักประตูอ่ะ
เนี่ย
โน่นโน่นเสียงมันยิง
ใครยิงใครยิงเมื่อกี้
ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
มันมัน
อ๋ออยู่บนเขาเห็นแล้วตรง เอส อี บนเขาสองตัว
โอเค
สองหรือสามไม่รู้
ครับ
ระวังตัวข้างในด้วยนะตัวที่มาก่อนเพื่อนนะ มันไม่เข้าอ่ะมันอยู่ตรงที่เดิม
สิบเจ็ด โอ้ยี่สิบเจ็ดมึงดุ้งดุ้งดุ้ง
ไอ้เหี้ยสามสิบ
นี่แหละ
น่าละสามสิบ
หมอ กำลังมันกำลังมัน
มันจะเห็นพี่หรือเปล่าไม่รู้ดิ ประเด็น
ไปซินไปกัน
ไอ้เหี้ย
กำลังวิ่ง
ควรจะออกข้างนอกพอดีเลย จะออกไอ้จะเข้าบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเขามันเขามันร่อนมันร่อนมันร่อน
อยู่ไหนอะ
นี่นี่มันเข้ามามันเข้ามา
กูยิงกูยิงไม่โดนเลย
ลงแล้วลงแล้วตกแล้วตกแล้ว
ปีกหักปีกหักพี่ปีกหัก สวย เฮ้ยตัวนี้วะ
สวย
ชุดเหล็กไอ้ไอ้แม็กมาเก็บมามาเก็บชุดเหล็ก
พี่พี่กำลังไป
มันมาแล้วมันมาแล้วสองตัวพี่
อยู่ไหน
ดักประตูดักประตู ข้างหน้าเนี่ย ขวามือขวามือ
เอ็งนั่งดิตรงนั้นมันเห็นนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย หัวนี้ เข้าหัวสองเม็ดสวย
สวย
โอ้ยไอ้เหี้ยตรงใจ
สามตัวบนเขาเลย
สี่ตัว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 
สีสี ลังหินตัวนึงถอยก่อนดีกว่า
มันมันเข้ามันเข้าชาร์จมันนะ
เป็นหนึ่งไปหนึ่งพี่เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บปั๊มยาอยู่
เข้าเข้าชาร์จสองเข้าชาร์จสอง
แป๊บแป๊บเจ็บเจ็บ